โอ้เซงโคเซงโค
โอ้ยโซแอ้ซิโต
โอ โอ
แอซิโต
ส้ไลด์คู
โอ
โอ้
สไลด์คู
แอซิโต
เฮด เฮดโทเฮทิโกเฮทิโก
เอ้ยทีมงานคุณภาพว่ะ
สัตว์ เออเป็นคนญี่ปุ่นเป็นคนญี่ปุ่นก็สนุกเลยเนี่ย
ซีหนึ่งแล้วนะ สไลด์เลยสไลด์โต
อย่ามีเด อย่ามีเด
นี่ไง
เหี้ย
อย่ามีเด
เติมมือ เติมมือเติมมือ
เจ้าหมู เจ้าหมูเจ้าหมู
ยิงแม่ ยิงแม่ยิงแม่
เติมมือ
เออ
เจ้าหมู
เอ่อ
เออ
ผมผมเน้นผมเน้นแอซิโต
เอซิโตผมเออสไลโดสไลโดเออ
สไลด์โต
สไลโด
มึงลองวิ่งแบบนารูโตะดิทำเสียงแบบนารูโตะแล้ววิ่งอ่ะ
จ้า
จ้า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  เอายิงไปไหนวะ
จ่ายจ่ายจ่าย
เอ้ย ไอ้เนี่ย
จ้ายิงแม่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 
ยิง
โอ้เอา
โอ้ยโอ้ยเอาบอล
จ่อขนาดนี้ยังไม่เข้า
เอาบอลไป